สวัสดีค่ะ สวัสดีร้านตั๊กกี้ผ้ายืดช่างกิโลค่ะทุกคนมาค่ะ มามืดอีกแล้วเหมือนกับจะไม่ว่างอะไรสักอย่าง มามืดค่ะ โอเค เมื่อกี้ลืมปิดเสียงนะคะ ทุกคนมาค่ะ สวัสดีทักทายทุกคนนะคะ แสงมันก็จะไม่ค่อยได้เท่าไหร่มามืดหน่อยนะคะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ มาค่ะเดี๋ยวขอเปลี่ยนมุมกล้องนิดนึงนะคะมันมืด มาค่ะ มาดูไหมอิตาลีกันนะคะ ทุกคน รุ่นนี้ชิ้นใหญ่อยู่เอามาแบ่ง รุ่นนี้ชิ้นใหญ่เอามาแบ่งเออถ้าฝั่งนี้มันจะเห็นมันจะเห็นสว่างหน่อย อันนี้ไหมอิตาลีนะคะไหมอิตาลีลายดอกไม้ตัวนี้เข้ามาใหม่เลยมาเปิดให้ทุกคนดู อ่า รุ่นนี้ขนาดสามหลานะคะ หน้าผ้าหกสิบรุ่นนี้จะชั่งกิโลอยู่ที่ร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะ นี่ค่ะ หนึ่ง สอง สามอ่าสี่ อันนั้นอันนี้ประมาณสี่เมตร สี่เมตรนะคะ รุ่นนี้ดอกไม้ชั่งกิโลอันนี้ประมาณสี่เมตร อันนี้เขาแบ่งมาประมาณสี่เมตรนะคนแบ่งแบ่งมาสี่เมตร อ่า อันนี้ดอกไม้นะคะ อันนี้ชั่งกิโลเลยเอาไปทำเสื้อทำชุดได้นะคะทุกคนรุ่นนี้ร้อยเจ็ดสิบบาทเด้อ ไม้เอ่อไม้ดอกไม้มันจะมีแบบดอกจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ ดอกเขาจะไม่ซ้ำนะคะ ดอกเขาจะไม่ซ้ำอันนี้ไปทำเสื้อทำชุดได้นะ อ่าหรือลูกค้าไปทำเสื้อทำชุดก็ไปทำแบบ อะไรผ้าปูที่นอน ผ้าปูที่นอนผ้าทำปลอกหมอนอะไรประมาณนี้อย่าเปิดนะลูกมันหมุน จะพับผ้าค่ะ เดี๋ยวจะไปไล่ช่องไอ เดี๋ยวจะไปไล่ช่องช่องฟ้า เปิดค่าการมองเห็นให้ช่องนิดนึงอันนี้พับจบแล้วค่ะ ชิ้นประมาณสี่เมตรนะ อ่ะแล้วก็พับไปนะคะ ประมาณนี้ผ้ามีเยอะมากแล้วก็จะค่อยๆพับไปนะทุกคน อืม ผ้าเราเยอะแล้วก็เป็นดอกนี้นะคะ แล้วก็จะมีให้จะให้ดูสีดอกว่ามันมีดอกอะไรบ้างเนาะ แล้วก็เป็นตัวนี้นะคะ อ่ารุ่นนี้ก็ ดอกเล็ก ดอกเล็กก็จะมาแบ่งแบ่งแล้วแหละเขาแบ่งมาให้หรือยังไม่รู้ อ่านี่เขาแบ่งมาให้แล้ว ชิ้นขนาดสามสี่หลาชิ้นเนี้ย ก็คือเหมือนกับเขาแบ่ง แบ่งมาสี่หลา ค่ะชั่งกิโลนะคะ ลูกค้าไปทำเสื้อคอกระเช้าทำชุดเซตได้นะ อ่านี่เลย ชิ้นใหญ่ค่ะน่าจะสี่เมตรอ่ะสี่เมตรเออสี่เมตรหรือสี่หลาเออ ติดแต่ผ้ายืดพูดผ้ายืดอยู่นั่นแหละ อ่า นี่ค่ะอันนี้ก็ชิ้นใหญ่นะคะเอาไปทำเสื้อผ้าได้นะนี่ ให้ดูลายก่อนเนาะ อ่าตอนนี้น่าจะมีประมาณสี่ห้าลายอ่ะผ้าผ้าล็อตเนี้ย ผ้าล็อตนี้น่าจะประมาณสี่ห้าลายนี่ก็สวยนะคะนี่ดอกไม้ พื้นเขาจะเป็นกลมนะคะแล้วก็ดอกเล็กพื้นจะกลมแล้วก็ดอกเล็กนะคะเมื่อกี้ก็อีกดอกหนึ่ง ไม้อิตาลีนะคะไม้อิตาลีเกรด เอ นี่สวยมากเอาไปทำเสื้อทำชุดได้นะคะทุกคน อ่ะแล้วก็มีลายไหนอีกมีสีชมพู ใช่สีสีครีม อันนี้สีครีมนี่ครีมก็สวยนะนี่ สายหวานสายหวานทำชุดกระโปรงยาวๆได้นะคะ ทำชุดกระโปรงยาวๆได้ จะดูว่ามันมีกี่เมตร
แม่กินไข่ไก่ไหม
ฮะ
ไข่ไก่
ไม่เอาเห็นในตู้เย็นใช่ไหมเฉยเลย
<laughs> ไข่ไก่เอาไหม
ไม่เอา
เอาชิมดูอร่อย
อันนี้สวยค่ะ อันนี้ก็สีครีมดอกสีครีมนะให้ดูดอกใกล้ๆนะคะ อันนี้ดอกเขาจะสวยนะ จะเป็นเดี๋ยวจะกางให้ดูนี่ ดอกกุหลาบดอกมัน ดอกมันงานแต่งอะสวยอะแบบว่ามีมิติหน่อย ค่ะ <coughs> รุ่นนี้จะชิ้นใหญ่หน่อยนะคะ เพราะว่าเราคัดเกรดมา บางรุ่นก็หนึ่งถึงสามหลา มันจะมีเล็กมีใหญ่ แต่ถ้ารุ่นนี้มันเป็นผ้าม้วนเอามาแบ่งอะค่ะ เอามาแบ่งให้ลูกค้าได้แบบว่าชิ้นใหญ่หน่อย ค่ะ ชั่งกิโลเหมือนเดิมนะ รุ่นนี้ร้อยเจ็ดสิบหรือโทรมาที่ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ เจ็ด สี่ ห้า ห้า หก ห้า ได้นะคะ บางทีช่องแดงลูกค้าไม่รู้จะติดต่อยังไง โทรมาที่ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ เจ็ด สี่ ห้า ห้า หก ห้า ได้นะคะ นี่ สีสวยมากค่ะทุกคน ค่ะ แล้วก็สีไหนอีก มีสีไหนอีก อันนี้ไปแล้ว อันนี้ไปแล้วนะ อันนี้ไปแล้ว แล้วสีไหนอีก ดอกไหน ดอกนี้ อ่ะ ดอกดำ อันนี้พื้นดำนะคะ พื้นดำเขาจะเป็นดอกแบบนี้นะ อ่ะ อันนี้ก็สวย เดี๋ยวจะดูชิ้นกันมันใหญ่ไหม เขาแบ่งมาให้เท่าไหร่ รู้คนแบ่ง แบ่งประมาณสามสี่หลานะคะ รุ่นนี้ ชิ้นละประมาณสี่หลา เอาไปทำเสื้อเซ็ตคอกระเช้า ทำเสื้อเชิ้ต หรือทำเป็นกระโปรงได้นะ คืองานตัวเนี้ยก็คือมาอิตาลีนะ ก็คือ เขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ งานเขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ คือลายผ้า ลายผ้าของโรงงานน่ะ ค่ะ ดอกก็บางทีก็ใหญ่บ้างเล็กบ้างปนๆกันไปอ่ะ รุ่นนี้ก็ไม่ถือว่ามันใหญ่เกินไปนะ มันเป็นรุ่นกลางๆ ดอกกลางๆค่ะ อืม นี่ ดอกนี้ก็สวย มีแต่ดอกสวยๆเลยค่ะ ให้ดูเต็มๆนะ มากางผ้าให้ดู ค่ะ หรือหน้าเพจก็หน้าเพจร้านตะกี้ผ้ายืดชั่งกิโลค่ะ ถ้าอยากติดต่อได้ก็สะดวกหน่อยก็ไปเพจนั้นก็ได้นี่ อืม แล้วก็อันนี้มีสีสีแล้วก็สีไหนอีก หนึ่งสองสามสี่มีสี่สี มีสี่สีค่ะทุกคน มันมีสี่สี สี่สีเลย สวยๆจุดๆ อันนี้เขาแบ่งมาให้แล้วแหละ พอดีเราก็จะพับ พับแล้วก็จะไปโพสต์ เนี่ยสวย ดอกสวยมาก ดอกสวยมากค่ะ ไม้อิตาลี ดอกใหญ่ดอกสวย เราจะไปถ่ายลงไอ้ช่องฟ้า จะขายของหน้าช่องฟ้าค่ะ บางทีลูกค้าแม่ๆหรือป้าๆพี่ๆเขาจะดูตัวนั้น เนี่ยในระหว่างอัดคลิปก็ปิดเสียงลูกค้าทักเข้ามาเยอะแยะมากเลย ค่ะ ชิ้นใหญ่ ไอ้ข้างในรื้อแมวไว้เต็มเลยค่ะ ยังไม่ได้ไปพับเลย ลงเป็นเอ่ออันนี้ไว้ก่อนเพราะว่า เอ๊ะทำไมลูกค้าบอกว่าเอ๊ะทำไมตอบแชทช้าไม่อะไรนะคะทำไมตอบช้าก็คือ เราทำงานเองเราก็บอกว่าทุกครั้งว่าเราทำงานเองอาจจะช้านิดนึงอ่ะอุ้ยสวยอะดอกกุหลาบ ไปทำชุดได้นะสีเขาจะตัดสีกลมตัดดอกไม้สวยมาก ประมาณนี้นะคะ มีอยู่ประมาณหนึ่งสองห้าลายหนึ่งไอ้สี่ลายที่ที่ชูให้ดูเมื่อกี้อะที่ชูดูเมื่อกี้อะประมาณนี้เลย ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ หรือโทรมาที่ศูนย์ แปด หก ศูนย์ เจ็ด สี่ ห้า หก ห้า นะ เดี๋ยวไปจัดผ้าพับผ้าต่อ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะ